คอยเดาว่าคักบันได
เออ
คอยจะเห็นอีกสองคนนี้แหม
ไผไผ
สองคนนี้อยากเห็นมาถือแค้นแล้วจะเป็นยังไง
ผู้ใด
นุกก็ไป
เออหนอนมาเนี่ย อย่าพามาพองกันเด้อ โอ้ย หมอแค่จากเมืองขอนแก่น เอาก็เดี๋ยวเดี๋ยว ก็ตีชิงขึ้น เอาก็เห็นดีแท้ โอ้ย
คือมาในกาแฟอยากเห็นหลายลูกไอ้ไอ้ปลายโอริโอนะ
ไปมาวันนี้โอ้ยให้เดี๋ยวเบิ่งในเทา
เอาเดี๋ยว
มีเงินในบัญชีอยู่สองหมื่นตอนนี้ สิยืมไผได้ตีให้มันครบแสนหนึ่งสิโอนให้ไผไป
เออเอาไว้ตรงกลางอ่ะหมอรับอยู่ตรงกลางนี่เออ หมอแค่สองคนวันนี้นะ
เงินกูมาอีกในเด้อเธอน่ะ
นักร้องนักร้องอยู่ตรงกลางหมอแค่อยู่นี่สองคนเออ เฮ้ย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 
เฮ้ยบอกแค่มันบ่คือดอกตีชิงขนาดมันคือแล้ว หมอแค่สองแค่บ่ดิ พยาบาล เอาล่ะ หาอะไรหมดแล้ว เดี๋ยว
อาจารย์หามองลง
หาหมองโลกบอก เป็นการเล่นคอนเสิร์ตช่วงท้ายๆที่แบบว่า
เรียวลิตี้มาก
เรียวมาก โอ้ยติ
มามามาถ้ามาอยากเห็นเอวทั้งหมดสี่คนนี้
ทำไม
ว่าซีรีล่าดีปานไหน มาขอไปซอย
เน่
ไป
เฮ็ดหยัง
ถ้าเดินมาเดินเนี่ย
เดี๋ยวเราเดิน เด้นอนางเอ้ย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 เด้อเอ้ยเด้อเด้อใช่เด้อเด้อใช่เด้อเด้อเด้อใช่เด้อ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวแป๊บนึง ฉันหูเด้อพวกนางนี่ก็เป็นฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับอันนี้มันงานอย่างนี้คือแต่คนมาเดากันเถอะครับ
เออ
อ่ะ
อันนี้คือสืบสานวัฒนธรรมความเป็นภาคอีสาน
เออ
อ๋อ
หมอลำซิงเก่าเมื่อแปดปีก่อน
เออ
ออกแบบนี้ก่อน
แม่นตอนนี้เป็นนักร้องอินดี้ชื่อดังแล้ว
เออ
ครับ
ก็เลยว่าอยากให้ย้อนยุคขึ้นมา
ลองเธอเดี๋ยวนี้เราบ่มาอีกแล้ว แต่ว่าคุ้มอีหลี
อยากได้ยินมือนี่คืออยากได้ยินข่าวว่าอยากบอกอย่างถึงไปไปโอริโอมือนี่
ขอบคุณเลยค่ะผัวมานะ
เอา
ว่าเป็นยังว่าเป็นยังเขาเข้าใจอยู่มันคือ
เออ
มันคืองานคือการ
ภาษาขวาคืออย่างไรอยู่นี่
เนี่ย ไอ้กูได้ผัวเขา
เอ้ากูไปถามหาอย่างนั้นเลย
เฮ้ย จัดการไหน
ไม่ต้องยัน
หูเลยเด้อว่างานว่าการน่ะ
อ่า
บอกใคร
เอ้า
บ่เกี่ยวเด้อ
กูโมโห
ตัดเกมไปก่อนตัดเกมไปก่อน
ฮะ
เอ้า
เอออหย่าง
เขาเถียงเขาเห็นยังก่อน
เขาสิบอกความรู้สึกที่เขามีต่อกัน
โอ้ยจะเล่นล้วนเบิดตอนนี้
เขาเป็นเอฟซีไปไปโอริ
เออเป็น
ครับ
โอ
เอฟซีไปไปโอริโอ
อ่า
ถามถามแต่ใบสามคุณอะไปไปมา
เป็นที่ไปด้วย
อีเลีย
จริงไหม
อ่า
ไม่มีอะไรค่ะวันนี้ก็อยากจะบอกความในใจกับพี่ปายนะคะ
อ่าระหว่างระหว่างเนทพูดไปตีฉิงด้วย
กูขึ้นมาแพ้
อาตีฉิงไปด้วยตีฉิงเบาๆตีฉิงเบาๆอ่าครับครับเอาช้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 าๆอย่าอย่าเร็วอย่าแรงช้าช้าค่อยค่อย
อยากอยากพูดความในใจกับพี่ปายค่ะ
ค่อยๆเร็วไปเรื่อยๆเอา
อัน โอ้
เดี๋ยวต้อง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 ขอกราบอภัยนะครับพี่น้องที่อยู่ในกลุ่มเด้อ
เป็นหยังไม่ได้เพชรหยังผิดเด้ล่ะ
มัน มันเป็นแนวทางของหมอลำซิ่ง
บ่มีไผเซิ่งกันค่ะบ่มีไผคิดหยังแบบนั้น บ่ได้คิดเนาะพี่
บ่ได้คิดแต่ว่าเมื่อตีสิงบ่เศร้าอยู่เลย
ไม่ได้คิดครับไม่ได้คิด แต่วันนี้ใส่ใส่สร้อยทองมาเพราะว่าเห็นกำนันชอบใส่
จ้า
เฮ้ย
เอา
คุณใส่
อีหลีสิ
วันนี้คุณใส่อะไรมา
มีท่านส่งได้ไหมนะครับ นะฮะ
โอ้ขอบคุณนะเขียนใส่ส่งนะอยู่แต่ว่าไอ้เราบ่ใส่เด้
ครับ ฮะ
ไอ้เราบ่ใส่เด้นี่
ก็ใช่ที่ติพริกเดี๋ยวมึงดู
อีหลี
เปิดเปิด
สี่เก้า
บอกบอกอันนี้มันเปิดของปลอม
เอา
สี่
โบแมนมันคือซ้ำกันไอ้
ให้เบิ่งน้ำแหน่เป็นผู้หญิงก็อยากเบิ่งอยู่แน่
บอกครับมันเปิดของปลอมมันต้องตามเปิดเลยสิครับ
นี่เห็นบอ้
โอ
เปิดของจริง
มีสำนีละ
เปิดของจริงรถ
โอ้ย เราจะมาเปิดยังอยู่กลางเวทีแล้วเนี่ย
เขาด่ากูซะเนาะ
เปิดมาได้เปิดมาได้
บ่เป็นหยัง ถึงบ่มาผู้ชายก็เบิ่งได้อยู่พี่เพราะว่ามันเป็นของฟรี เปิดโลดบ่เป็นหยังก็เป็นศิลปินบ่ว่าผู้ใดฟังดอก
ยอมรับเลยครับยอมรับไปนาทีนี้เลยครับ
เน็ต
ครับ
ใครหน่อยครับ
หน่อยตะไคร้ตี
ไม่ใครเล่นทำหรอครับ
อุ้ยพี่ปายอย่าไปฟังนะคะ มันตัดสีประคันเลย
เอาใครเป็นไข้
เสียงเปลี่ยนหน่อยนึงก็ไม่ได้เนาะ
เออ ขอเสียงปรบมือกับศิลปินทั้งสามท่านหน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ความในใจได้ไม่บอกหลัง